สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับบ่าวเป้แดนสตอนะครับ กับช่องเช็คอินสตูดิโอนะครับ ที่จะนำเพื่อนๆนะครับ ย้อนประวัติศาสตร์นะครับ อิงตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อไปศึกษา พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ที่ท่านได้สร้างไว้เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะผมก็รวบรวมข้อมูล ทำคลิปจากพระสมเด็จที่บรรพบุรุษผมเก็บไว้นะครับ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับพระสมเด็จองค์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดถูกใจนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์เจดีย์ยุคกลางนะครับ พิมพ์นี้นะครับ ผมจะบอกเลยว่าเป็นพิมพ์ของหลวงศิษย์นะครับ ผมพูดไม่ผิดนะครับ เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ของหลวงศิษย์ซึ่งหายากมากครับ เนื้อในกลุ่มนี้นะครับ จะเป็นเนื้อผงนะครับ ผสมข้าวสุกนะครับ ผสมปูนปลาหอยนะครับ ซึ่งยังไม่มีน้ำมันตังอิ๋วเข้ามาประสานนะครับ อันนี้ก็ฟังเพลงนะเพลงนี้เป็นเพลงของผมเอง <laughs> นะครับ ดูครับความแยกนะครับ ความแยกความแตกรานครับ ความย่นครับ ยุบแยกเขียวย่นนะครับ นี่กลุ่มเนื้อแบบนี้นะครับ เส้นซุ้มม้วนนะครับ ม้วนเป็นธรรมชาติประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆดูครับ ต้องนำเรียนเพื่อนๆนะครับ พระในกลุ่มนี้นะครับ พระของผมนะครับ ไว้ในตุ่มนะครับ ใส่ข้าวสารไว้ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นคุณปู่นะครับ ซึ่งน้อยองค์นะครับที่เอามาใช้นะครับ น้อยองค์มากนะครับ พระจึงอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นคนที่เชื้อสายจีนนะครับ เป็นคนที่รู้เขาจะรู้ว่าวิธีการเอาพระสมเด็จไว้เนี่ย ก็ไว้ในตุ่มข้าวสารนะครับ ซึ่งเขาจะมีตุ่มแล้วก็ใส่ข้าวสารและใส่พระสมเด็จเข้าไปนะครับ เพื่อนๆดูครับ เป็นยุคกลางนะครับ ยุคกลางมีเส้นสังกติตรงนี้ด้วยนะครับ พี่เพื่อนๆนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ มีเส้นสังกติตรงนี้นะครับ ประพักก็ในรูปแบบของผลมะตูมนะครับ ไม่ใช่สิครับ เป็นพริกไทยนะครับ ประมาณพริกไทยนะครับ เมล็ดพริกไทยนะครับ มีเส้นสังกตินะครับ ดูรอยแยกรอยยุบเหี่ยวย่นได้อย่าง สมบูรณ์แบบบ้างในพระสมเด็จองค์นี้นะครับ สวยไหมครับฐานจะเป็นในรูปแบบของ จะบอกยังไงอ่ะคืองดงามมากครับดูที่ ถ้าขัดสมาธิที่ตักนะครับยังมีเส้นให้เราได้เห็นเลยนะครับ ครับ เมื่อก่อนผมกะว่าผมจะเอามาทำคลิปนะครับแต่ว่า บังเอิญว่า มีแมลงกินพระผมก็เลยไม่อยากจะไปรบกวนเขานะครับพลิกมาดูด้านหลังนะครับ มีมวลสารให้เราได้เห็นอยู่ มวลสาร สวยงามมากนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับท่านในกลุ่มนี้นะครับ <coughs> สำหรับท่านนะครับที่มาสวดว่าเก๊นะครับไม่มีอยู่ในสารระบบบ้างอะไรบ้างกรุณานะครับโชว์เอกสารตามที่ท่านพูดมาด้วยนะครับ อย่าพูดลอยๆนะครับ พวกผมจะตั้งฉายาพวกท่านว่าเกรียนนะครับ ไม่มี หลุดไม่ได้นะครับจริงๆต้องใช้ แม่เหล็กกำลังสูงครับแต่ว่านี้เราก็ใช้แม่เหล็ก ดัมเบลธรรมดานะครับ ก็คลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ยุคกลางนะครับซึ่งมีเส้นสังกตินะครับ ก็ฝากไว้นะครับฝากช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจในการที่จะลงคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยนะครับ แค่รู้สึกนะครับ เพลงนี้นะครับ พี่สอนสรศักดิ์สวนแก้วนะครับ เจ้าของเพลงใจปลาซิวนะครับ เป็นโปรดิวเซอร์ให้นะครับ สวัสดีครับ